สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะมาอธิบายนะคะ ใบงานชุดนี้ของสัปดาห์นี้ให้เด็กๆฟังทีเดียวเลยนะคะ ซึ่งมันจะรวมอยู่หลายวิชา แผ่นแรกนะคะเป็นรายวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆจะทำใบงานเนี่ยอย่าลืมอ่านคำชี้แจงหรือว่าคำสั่งหรือว่าโจทย์ด้านบนนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่เป็นอักษรนำใส่ในขวดโหล อักษรนำนะคะ มีอยู่สองแบบก็คือแบบหอนำแล้วก็แบบอนำ อ่าคำว่าอย่าเป็นคำอนำ คำว่าอย่าเป็นอักษรนำ ดังนั้นนำคำว่าอย่าใส่ขวดโหล ตรงไหนก็ได้นะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่นอย่า อ่าเสร็จแล้วหนึ่งคำ เด็กๆอาจจะวาดตัวปลาก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวเล็กๆหน่อยเนาะ ต่อไปคำว่าย่า หอยออาหยาไม่โทย่า หอนำนะคะ คำว่าย่าเป็นคำหอนำ ดังนั้นคำว่าย่าก็นำมาใส่เช่นกัน คำว่าอย่างอนำก็นำมาใส่ หลงไหล หอนำก็นำมาใส่ หงุดหงิด หอนำก็นำมาใส่ หอมอหมอ หอนำก็นำมาใส่ อนำยอ ก็เอามาใส่เหมือนกัน ดังนั้นสามคำที่เหลือครูไม่เฉลยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คณิตศาสตร์ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง ส้มโอหนัก สองกิโลกรัม สองขีด องุ่นหนัก สองกิโลกรัม สองร้อยกรัม สองกิโลกรัมเท่ากัน แต่สองขีดกับสองร้อยกรัม เป็นยังไงคะ ก็เท่ากันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม ดังนั้นเติมคำว่า เท่ากับเป็นต้นนะคะ คุณอธิบายข้อเดียวเนาะ ที่เหลือเด็กๆต้องใช้ความสามารถของตัวเองบ้างนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งเทอมสองเนี่ยคุณครูเป็นคนสอนเองนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับให้นักเรียนจำแนกประเภทของแหล่งพลังงานให้ถูกต้อง พลังงานแก๊สธรรมชาติ น้ำมันถ่านหิน ชีวมวล แสงอาทิตย์ ความร้อนใต้พิภพ ให้นักเรียนจำแนกว่าพลังงานใดเป็นพลังงานหมุนเวียน พลังงานใดเป็นพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัด ครูจะชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะคะ พลังงานหมุนเวียนคือพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมด นำกลับมาใช้ใหม่ได้ มีแหล่งกำเนิดธรรมชาติรอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานชีวมวล ก๊าซธรรมชาติ เป็นต้นนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะแบ่งออกเป็น พลังงานหมุนเวียน แล้วก็พลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัด ดังนั้นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ครูก็จะชี้แนะนักเรียนนิดนึง ก็คือ ครูจะบอกพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดให้นักเรียน ก็คือพลังงานแก๊สธรรมชาติ พลังงานน้ำมันนะคะ พลังงานถ่านหิน และพลังงานนิวเคลียร์ สี่อย่างนี้เป็นพลังงานที่มีอย่างจำกัด ดังนั้นที่เหลือเป็นพลังงานหมุนเวียน ก็คือสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ หมุนเวียน ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพต่อไปนี้แล้วให้ตอบว่าข้อใดคือรูปร่างและข้อใดคือรูปทรง อย่างนี้ก่อนนะคะ รูปร่างนะคะ เป็นสิ่งที่สามารถมองได้แค่สอง สองส่วน ก็คือแนวกว้างกับแนวสูง ส่วนรูปทรงเนี่ยมีทั้งกว้างทั้งยาวทั้งสูง ยกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ รูปวงกลมเนี่ยเป็นรูปร่าง ส่วนรูปฟุตบอลเป็นรูปทรงนะคะ อ่า ดังนั้นด้านนี้ให้นักเรียนเขียนด้านบนเนาะ อ๋อ ให้เขียนนะคะ ซึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็นรูปทรง เพราะว่ารูปฟุตบอลเราสามารถจับได้ทุกรูปทรง ก็คือสามมิตินั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สองคือแค่รูปร่าง ข้อที่สามเป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลผล ผลจริงเนี่ยเราก็สามารถจับได้มีทั้งกว้างทั้งยาวทั้งสูง ก็เป็นข้อสามก็เป็นรูปทรงเหมือนกันนะคะ อ่า นะคะ ครูขออนุญาตแค่นี้เนาะ ที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ รูปร่างก็คือสองด้านกว้างคูณยาว แต่ถ้าเป็นรูปทรงกว้างยาวสูงเป็นสามมิติเลยนะคะ ต่อไปการปฏิบัติตนในการใช้ของส่วนรวม ข้อปฏิบัติตนในการใช้ของส่วนรวมในหมู่บ้าน เช่น เช่นสนามเด็กเล่นของหมู่บ้าน เด็กๆควรเล่นยังไงคะ ควรเล่นสนามเด็กเล่นอย่างระมัดระวัง อย่างนี้ได้ไหมคะ ต่อไปหมู่บ้านใครมีที่กดน้ำสาธารณะ อ่า เราเป็นยังไงคะ เมื่อใช้ที่กดน้ำแล้วไม่ควรจะเปิดทิ้งไว้ หรือรักษาความสะอาด แล้วแต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยสามารถคิดนะคะ ปฏิบัติตนได้ แล้วก็อย่าลืมตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูเก็บคะแนนตรงนี้นะคะ ต่อไปงานประดิษฐ์เกี่ยวกับวิชาการงาน ฉันเจาะรูเนื้อไม้ไม่ได้ เวลาทำงานจะมีเสียงดัง อะไรคะ สิ่งของใดคะเจาะรูได้ ฉันเจาะรูในเนื้อไม้ไม่ได้ ฉันทำให้กระดาษที่ขาดออกจากกันมาประกบติดกันใหม่ได้ ฉันตัดกระดาษให้แยกออกจากกันเป็นสองส่วนหรือมากกว่านั้นได้ ฉันตอกตะปูได้ ฉันทำให้ทุกคนขีดเส้นตรงได้ อ่า เด็กๆลองทำเองนะคะ รู้ว่าข้อนี้น่าจะเป็นฉันเจาะรูในเนื้อไม้ได้มากกว่านะคะ ใช่ไหม อ่า ลองทำดูนะคะ อันนี้ไม่ยาก ต่อไปให้อ่านแผนที่ทางภูมิศาสตร์ แล้วให้วาดแผนผังนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย โรงเรียน โรงเรียนจะอยู่ติดกับวัด ทางทิศตะวันตกของวัด และอยู่ทางทิศเหนือของบ้านหนูนิด แสดงว่าตรงไหนคือวัดคะ ตรงนี้ใช่ไหม เด็กๆก็เขียนตรงนี้เลยว่า วัด เด็กๆไม่ต้องตกใจนะคะว่าเอ้ยทำไมวัดมีรูปทรงเหมือนบ้านเลย ไม่มีเมรุ ไม่มีอะไรก็แล้วแต่แสดงให้เห็นว่าเป็นวัด ถ้าเขาวาดมาเด็กๆก็รู้สิคะ ถูกไหม โอเค ดังนั้นเขาจึงวาดเนี่ยจุดๆเหล่านี้ให้เหมือนกัน ดังนั้นเด็กๆมาอ่านดูว่า ตรงไหนคือพื้นที่ของวัดสนามฟุตบอลตลาดสดธนาคาร หรือห้องสมุดชุมชนนะคะ ต่อไปวิชาประวัติศาสตร์ให้เด็กๆเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเขียนเลขหนึ่งถึงแปดให้ถูกต้องอ่าเด็กๆข้อสังเกตดูที่พศหรือพุทธศักราชนะคะ สองห้าห้าแปด สองห้าสี่สี่ อันนี้ครูขออนุญาตอ่านลัดๆเนาะก็ดูว่าอันไหนเกิดขึ้นก่อนเพื่อนก็ใส่หมายเลขหนึ่งขึ้นไป จากที่ดูคร่าวๆอ่ะคุณครูว่า สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เกิดก่อนเพื่อนเลย มีน้อยกว่านี้ไหมคะ ไม่มี ดังนั้นเด็กๆก็ใส่เลขหนึ่งตรงไปตรงนี้นะคะ แสดงว่าเหตุการณ์ของข้อแปดเนี่ยเกิดขึ้นก่อนเพื่อนเลยนะคะอ่าต่อไปวิชาสุขศึกษาค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหน่อยแต่เด็กๆต้องทำได้แน่นอนเลยค่ะ วิชานี้นะคะให้เด็กๆเขียนการสัมผัสที่ดี การสัมผัสที่ดี เช่น คุณพ่อลูบหัวฉันและน้อง อันนี้เป็นการสัมผัสที่ดีนะคะ ส่วนการสัมผัสที่ไม่ดี เช่น เอ่อ ผู้ใหญ่นะคะ จับพื้นที่สงวนของเรา เช่นหน้าอกอย่างนี้นะคะ เป็นการสัมผัสที่ไม่ดี ซึ่งถามว่าเราเรียนรู้ได้ไหม เรียนรู้ได้ แต่อย่าให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ในร่างกาย อันนี้คุณครูให้เด็กๆลองวิเคราะห์เองนะคะ และวิชานี้หน้าที่พลเมืองนะคะ ให้เด็กๆดูแล้วตอบว่าเป็นประเพณีอะไร อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็มีคนกี่คอมีร่มด้วยประเพณีอะไรนะคะ อันนี้มีอะไรอยู่ในมือเอ่ย อันนี้เขาทำอะไร อันนี้เขาทำอะไรนะ อาจจะซ้ำกันหรือเปล่านะคะ ลองดู และหน้าสุดท้าย วิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม personal information นะคะ เป็นการแนะนำตัวเอง จงเติมคำลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพ ภาพนี้ผู้หญิงคนนี้ชื่อลีน่ายัง What is your name? My name is Lina นะคะ เขาไม่ต้องตอบนามสกุลก็ได้ ดังนั้นข้อนี้ What's your name? My name is Tony นะคะ อ่ะครูยกตัวอย่าง ซึ่งเด็กๆที่ผ่านมาเด็กๆสามารถทำวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมได้ แต่คุณครูอ่านไม่ออกเลยนะคะ ดังนั้นวิชานี้เด็กๆพยายามเขียนให้คุณครูอ่านออกนิดนึง แล้วก็อย่าลืมตกแต่งด้วยนะคะ ชื่อคนต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วอย่าลืมสุดท้ายต้องมี full stop อ้อไม่ต้องมีก็ได้เพราะโจทย์มีให้แล้วนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมตกแต่งให้สวยงามทั้งฉบับด้วยนะคะ